สวัสดีค่ะ พบกับ เจ๊โอ นะคะ กับ YouTube Channel ทำ laas ง่ายๆ by เจ๊โอ จ้า วันนี้นะคะ เจ๊โอ ก็จะมาพูดถึงการบันทึกบัญชีของหน่วยงานภายใต้สังกัด กรณีนี้เราจะยกตัวอย่างว่าเป็นของศูนย์เด็กเล็กนะคะ วันนี้ก็คือจะเป็นคลิปของการบันทึกบัญชีด้านรายรับ กรณีที่ศูนย์เด็กเล็ก รับเงินอุดหนุนรับล่วงหน้า จากโจทย์จ้ะ ยี่สิบ ตุลาหกสี่ ศูนย์เด็กเล็ก รับเงินอุดหนุนโครงการหนูน้อยฟันดีจากสปสช.นะคะ เป็นเช็คธกส.จำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็นำฝากธนาคารในวันนี้เลยนะคะ ฉะนั้นจากโจทย์นะคะ เมื่อเกิดกรณีนี้แล้ว ศูนย์เด็กเล็กนะคะ ก็ต้องออกใบเสร็จรับเงินระบบมือ ออกใบเสร็จรับเงินระบบมือนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานการรับเงินต่อกันระหว่างศูนย์เด็กเล็กกับสปสช.นะคะ พอออกใบเสร็จระบบมือเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการของการบันทึกบัญชีค่ะ ซึ่งตอนนี้ เจ โอ ก็จะใช้วิธีการบันทึกบัญชีจากโปรแกรม Auto Excel นะคะ โปรแกรม Auto Excel ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาสำหรับให้หน่วยงานภายใต้สังกัดไว้ใช้บันทึกบัญชีนะคะ ทีนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็ต้องให้เครดิตกับคนที่ออกแบบโปรแกรมตัวนี้นะคะ ก็คือคุณศรัณย์ภัทรแก้วคำ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีอบต.ยายชา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ อ่ะ ทีนี้จากโจทย์นะคะ เราได้รับเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนจากสปสช.ซึ่งถือว่าเคสนี้เป็นการรับเงินอุดหนุนรับล่วงหน้า ก็คือได้เงินมาแล้ว แต่ว่าศูนย์เด็กเล็กยังไม่ได้ดำเนินการอะไรก่อนนะคะ รับเงินมาก่อนยังไม่ได้ดำเนินการ ฉะนั้นกรณีนี้เรียกว่าเป็นการรับเงิน รายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้า ฉะนั้นพอเข้าโปรแกรม Auto Excel นะคะ มาตรงระบบข้อมูลรายรับค่ะ แล้วมาตรงเมนูออกใบเสร็จรับเงิน ที่มาออกตรงนี้คือว่ากรณีที่ศูนย์เด็กเล็ก รับเงินรายได้ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือว่ารับเป็นเช็คนะคะ จะมาใช้เมนูออกใบเสร็จรับเงินค่ะ อ้าว คลิกเข้าไป เรียงลำดับเลขที่ใบเสร็จรับเงิน เราเรียงเองนะคะ จากเดิมมีเลขที่หนึ่ง ฉะนั้นอันใหม่นี้ก็เป็นเลขที่สองนะคะ ต่อมาจ้ะ เลือกวันที่ วันที่ก็คือเลือกจากที่โจทย์กำหนดมาแล้วกันนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบ ตุลา ได้รับเงินจากใคร จากโจทย์บอกว่ารับเงินจากสปสช.ก็คือสำนักงาน หลักนะคะ หลักประกันสุขภาพ สุขภาพแห่งชาตินะคะ อาจจะในวงเล็บว่าสปสช.อ่า เสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้เราระบุชื่อไปนะคะ ว่าเราได้รับเงินจากใคร เสร็จแล้วค่ะ มาเลือกชื่อบัญชีนะคะ มาตรงช่องพิมพ์ค้นชื่อบัญชีที่นี่ ทีนี้เคสนี้เป็นการรับเงินอุดหนุนนะคะ รับเงินอุดหนุนรับล่วงหน้า ฉะนั้นเราจะพิมพ์ keyword เข้าไปว่า รับ ล่วงหน้า นี่นะคะฉะนั้นตัวนี้เรามาเลือกบัญชีนี้ค่ะรายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้า กดเลือก กดลูกศรสีฟ้า นะคะ เพื่อให้ชื่อบัญชีรหัสบัญชีมันลิงก์มาแบบออโต้ให้เราเลยส่วนจำนวนเงินเราใส่ไปเลยจ้ะจากโจทย์รับมา สองหมื่นห้าพัน ช่องหมายเหตุอ้างอิงนิดนึงนะคะว่ามาจากใบเสร็จรับเงินระบบมือเล่มที่เลขที่เท่าไหร่ สมมุติว่าเป็นเล่มที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เลขที่ของใบเสร็จระบบมือนะคะที่เราอ้างอิงมาสมมติว่าเป็นเลขที่สองก็แล้วกันปีงบประมาณสองห้าหกห้า รับเป็นเช็ค ของธกสนะคะ นี่ ลงรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะในใบเสร็จรับเงินนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ากดพิมพ์ค่ะสั่งพิมพ์ พิมพ์เสร็จแล้วค่อยมากดรูปแผ่นดิสตรงนี้เพื่อกดบันทึก บันทึกข้อมูลเรียบร้อยกดโอเค กลับมาสู่หน้าจอหลักค่ะ ฉะนั้นในวันวันหนึ่งเรามีรายได้อะไรบ้างก็มาออกใบเสร็จรับเงินให้ครบนะคะ แล้วทีนี้พอสิ้นวันค่ะจัดทำใบนำส่งเงินค่ะ คลิกเข้าไป อ่ะ ใส่เลขที่ค่ะ จากเลขที่หนึ่งเราก็รันต่อมาเป็นเลขที่สองนะคะเลือกวันที่ค่ะวันที่ที่เราทำรายการออกใบเสร็จรับเงินนะคะก็คือวันที่ยี่สิบ เห็นไหมคะเลือกวันที่ถูกต้อง ระบบก็จะลิงก์ ประเภทของเงินคือรายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้ารหัสบัญชีนะคะเลขที่ใบเสร็จรับเงินและก็จำนวนเงินมาให้เราเลย เลื่อนหน้าจอลงมาจ้ะ นะคะเรามาระบุใส่กันนิดนึงนะคะใส่รายละเอียดกันนิดนึงว่า เงิน โครงการหนูน้อยฟันดีเนี่ยเราได้รับเป็นเช็คนะคะฉะนั้นเป็นเช็คคือ สองหมื่นห้าพัน ก็ใส่ไปตรงช่องยอดเช็คค่ะ แล้วตรงนี้นะคะดูนะคะกด enter เห็นไหมคะฉะนั้น ตรงช่องเท่ากันเสมอถ้ามันเท่ากันยอดตรงนี้ต้องเป็นศูนย์บาทนะคะอ่า เสร็จแล้วค่ะสั่งพิมพ์ พิมพ์เสร็จแล้ว อย่าลืมค่ะกดรูปแผ่นดิสเพื่อกดบันทึกข้อมูลแล้วกดโอเคกลับมาสู่หน้าจอหลักค่ะ เสร็จแล้วพอทำใบนำส่งเงินเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะจัดทำใบสรุปใบนำส่งเงินค่ะคลิกเข้าไป อ่าใส่เลขที่รันเลขที่นะคะจากเลขที่หนึ่งก็เป็นเลขที่สอง เลือกวันที่ค่ะ วันที่ที่เราทำรายการนะคะ ตอนนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบ ตุลานี่ ทีนี้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้าไม่ถือว่าเป็นรายรับนะคะ ฉะนั้นเลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่างค่ะ มันก็จะเป็น หมวดของรายรับอื่นนะคะ รายรับอื่นมันก็จะมาแสดงชื่อบัญชีอยู่ส่วนข้างล่างหน่อยนะคะ ลิงก์มานะคะ ลิงก์มา อ่าเหมือนเดิมจ้ะ มาใส่รายละเอียดนิดนึงว่าเงินอุดหนุนโครงการหนูน้อยฟันดีเรารับเป็นเช็ค เราก็ใส่ไปตรงช่องยอดเช็คนะคะ สองหมื่นห้าพัน อ่าเหมือนเดิมดูตรงนี้นะคะ กด enter เห็นไหมคะ ถ้าเท่ากันจะต้องเป็นศูนย์ เป็นศูนย์บาทนะคะ อ่ะ เลื่อนหน้าจอลงมาอีกค่ะ มาใส่รายละเอียดนิดนึงว่า เช็คโครงการหนูน้อยฟันดี สองหมื่นห้าพัน นำฝากธนาคารทันที ฉะนั้นนำฝากธนาคารของศูนย์เด็กเล็กก็คือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะคะ อ้าว ใส่ยอดไปนะคะ นำฝากธนาคารทันทีเลย ทั้งจำนวนเลยค่ะ สองหมื่นห้าพัน นะคะ ดูตรงนี้ค่ะ กด enter เห็นไหมคะ ฉะนั้นบอกให้รู้ว่าเช็คที่ได้รับมานำฝากธนาคารทั้งจำนวนแล้ว ฉะนั้นตรงช่องนี้ค่ะ ช่องเงินสดคงเหลือในมือก็จะเท่ากับ ศูนย์บาทนะคะ ก็คือไม่มีเงินสดยกไป ไม่มีไม่มีเงินสดคงเหลือในมือนะคะ อ่า เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ สั่งพิมพ์ค่ะ สั่งพิมพ์ก่อนนะ พิมพ์เสร็จแล้วก็มากดรูปแผ่นดิสเพื่อทำการบันทึกข้อมูล กดโอเคค่ะ กลับมาสู่หน้าจอหลักนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนของการรับเงินอุดหนุนรับล่วงหน้าในระบบข้อมูลรายรับนะคะ ของบัญชีสำหรับหน่วยงานภายใต้สังกัดคือโปรแกรม Auto Excel นะคะ ก็คือมีรายละเอียดตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ คลิปนี้เอาแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะต่อยอดจากคลิปนี้ก็คือเป็นเรื่องของการทำใบผ่านรายการบัญชีนะคะ ทำใบผ่านรายการบัญชีกรณีได้รับเงินอุดหนุนรับล่วงหน้าโครงการหนูน้อยฟันดี จะมีวิธีการยังไงเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ